จงเลือกดอกบัวมาหนึ่งดอก ดอกสีขาว สีชมพูสีทอง เจ้าจะเลือกดอกไหน หากลูกเลือกแล้ว จงคอมเมนต์ว่าเลือกดอกไหน เราจะทำในดวงชะตาให้ลูก อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามช่องนี้ แล้วลูกสามารถฟังคำพยากรณ์ได้เลย
ลูกเอ๋ย เด็กน้อยผู้มีบุญคนใดที่จิตของเจ้าเลือกถวายดอกบัวสีขาวแด่แม่ จงหยุดพักแล้วฟังแม่สักประเดี๋ยวเถิด คำทำนายนี้ อาจารย์ป๊อปศิษย์ของแม่ ได้ตั้งจิตอธิษฐานเปิดไพ่เสี่ยงทาย เพื่อเป็นสื่อกลางนำทางสว่างมาให้เจ้า ขอให้เจ้ามองมาที่ไพ่สามใบแรกตรงหน้านี้ ไพ่ใบที่แปดฟังธรรมในสวน ไพ่ใบที่หกสิบสี่คู่ทรหด และไพ่ใบที่เจ็ดสิบเจ็ดโหมงานหนัก จากหน้าไพ่เหล่านี้ แม่สัมผัสได้ถึงความเหนื่อยล้าที่เกาะกินหัวใจเจ้าเหลือเกิน พื้นดวงเจ้าเนื้อแท้ เป็นคนจิตใจดีใฝ่สงบ ชอบทำบุญสุนทานเหมือนคนในไพ่ฟังธรรม แต่ทำไมหนอ ชีวิตจริงช่วงนี้ เจ้าถึงต้องกัดก้อนเกลือกกิน ต้องดิ้นรนปากกัดตีนถีบ เหมือนในไพ่คู่ทรหด ใบที่หกสิบสี่ ในเรื่องการงานและการใช้ชีวิต ดูจากไพ่โหมงานหนักใบที่เจ็ดสิบเจ็ด ช่วงนี้เจ้าต้องทำงานหามรุ่งหามค่ำ นั่งจ้องหน้าจอคอมพิวเตอร์ หรือก้มหน้าก้มตาทำงานจนดึกดื่นเพียงลำพัง เจ้ารู้สึกปวดร้าวไปทั้งแผ่นหลัง ลามขึ้นมาที่คอและบ่า ดวงตาพร่ามัวเพราะพักผ่อนไม่เพียงพอ เจ้าแบกภาระงานที่คนอื่นผลักมาให้ ทำดีแทบตายเขาก็มองข้าม เจ้าน้อยใจในวาสนาตัวเองใช่หรือไม่ ส่วนเรื่องการเงิน หามาได้ด้วยหยาดเหงื่อแรงงานล้วนๆ ไม่มีโชคช่วยเลย ได้เงินมาปุ๊บ ก็ต้องจ่ายออกปั๊บ โดยเฉพาะกับเรื่องซ่อมแซมบ้าน หรือต้องเจียดเงินไปอุ้มชูคนในครอบครัวที่สร้างปัญหา ไพ่ใบที่หกสิบสี่มันฟ้องแม่ว่า เจ้าลองหันไปมองในครัว หรือบนโต๊ะอาหารเดี๋ยวนี้เลยนะ มีจานชามที่กินแล้วแช่ทิ้งไว้ข้ามคืน หรือมีเศษอาหารบูดเน่าส่งกลิ่นเหม็นอับอยู่ใช่ไหม หรือตามมุมห้องมีหยากไย่เกาะ รกจนหนูหรือแมลงสาบวิ่งผ่าน สภาพบ้านที่รกรุงรังและสกปรกแบบนี้แหละลูกเอ๋ย คือตัวดูดพลังชีวิตเจ้า ทำให้เจ้าหาเงินเท่าไหร่ก็ไม่เหลือเก็บ และทำให้สุขภาพเจ้าแย่ลง ระวังโรคกระเพาะอาหารลำไส้ปั่นป่วน หรือภูมิแพ้กำเริบหนักในช่วงนี้ สิ่งที่แม่ทักไปทั้งหมดนี้ มันตรงกับความทุกข์ในใจเจ้าหรือไม่ หากตรงให้พิมพ์บอกแม่ว่า ลูกขอน้อมรับพร หรือพิมพ์สาธุ เพื่อเป็นการเปิดใจรับการเยียวยา ลูกเอ๋ย หากเจ้ากำลังมืดแปดด้าน ไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใคร ทุกข์ใจเรื่องงานที่หนักเกินตัว หรือหนี้สินที่รุงรังจนแก้ไม่ตก อย่าเก็บไว้คนเดียวเลยนะลูก อาจารย์ป๊อป ศิษย์ของแม่ ท่านเป็นผู้มีประสบการณ์ สั่งสมบารมีจากการช่วยคนมานับไม่ถ้วน การันตีด้วยรีวิวจากลูกดวงมากมาย ที่ชีวิตเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ หากเจ้าต้องการคำปรึกษาที่เจาะลึกเฉพาะตัว ต้องการคนชี้ทางแก้กรรมที่ตรงจุด สามารถคุยกับอาจารย์ป๊อปได้ ให้เจ้าดูวิธีติดต่อที่ชื่อคลิป หรือกดไปที่หน้าช่อง แล้วจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดไว้ อาจารย์ป๊อปรอที่จะช่วยปลดทุกข์ให้เจ้าอยู่นะลูก เอาล่ะ ทีนี้มาฟังพรจากอนาคตกันบ้าง แม่จะเปิดไพ่อีกสามใบให้เจ้า ไพ่ใบที่สิบสามออกบวช ไพ่ใบที่สี่สิบสองท่องเที่ยวครอบครัว และไพ่ใบที่แปดสิบห้าที่พึ่งพิง ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอ ในอนาคตอันใกล้นี้ แม่เห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จากไพ่ออกบวช เจ้าจะหลุดพ้นจากความวุ่นวายนี้ได้ จะมีผู้ใหญ่ใจดี หรือเจ้านายที่มีเมตตา เข้ามาเป็นที่พึ่งพิงให้เจ้าเหมือนในไพ่ใบที่แปดสิบห้า เขาจะมาช่วยปลดล็อกปัญหาการงาน หรือช่วยเคลียร์หนี้สินบางอย่างให้เบาบางลง การเงินจะเริ่มนิ่งและมั่นคงขึ้น จนเจ้ามีโอกาสได้พาครอบครัวไปพักผ่อน หรือเดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างแดนตามไพ่ใบที่สี่สิบสอง ในเรื่องความรัก ฟังแม่นะ สำหรับคนโสด เจ้ามีเกณฑ์จะได้พบรักกับคนไกล หรือคนต่างชาติ หรือคนที่มีอายุมากกว่าเจ้าพอสมควร เขาคนนี้จะเข้ามาเป็นร่มโพร่มไทรให้ความอบอุ่นและดูแลเจ้าดั่งลูกในไส้ ส่วนคนมีคู่ ครอบครัวที่เคยระหองระแหงจะกลับมาเข้าใจกัน มีเกณฑ์จะได้เดินทางไปทำบุญร่วมกันเพื่อกระชับความสัมพันธ์ แต่สิ่งที่แม่ต้องเตือนไว้หน่อย คือเรื่องสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้าน หรือตัวเจ้าเองอาจจะมีอาการปวดเข่า ปวดข้อเวลาเดินเหิน ให้หมั่นดูแลร่างกายและพาผู้ใหญ่ไปตรวจเช็คบ้างนะ และเหตุการณ์ที่เจ้าต้องเตรียมรับมือเร็วๆนี้ คือเจ้าอาจจะต้องมีการโยกย้ายกระทันหัน อาจจะเป็นการย้ายโต๊ะทำงาน ย้ายที่อยู่ชั่วคราว หรือต้องเดินทางไกลแบบปุบปับ ให้เตรียมตัวเตรียมใจไว้ให้ดี หากเจ้าอยากรู้ว่าผู้ใหญ่ที่จะเข้ามาช่วยคือใคร หรืออยากรู้วิธีเสริมดวงให้เจ้านายเมตตาแบบเจาะจง จงไปจองคิวดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์ป๊อปที่หน้าช่องเดี๋ยวนี้ สุดท้ายนี้เพื่อให้คำทำนายดีๆบังเกิดผลโดยเร็ว ขอให้ลูกกดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นธรรมทาน กดติดตาม แล้วกดหัวใจ แล้วพิมพ์คำว่า ดวงเปิด ขอให้ปาฏิหาริย์แห่งความสุข จงบังเกิดแก่ลูกตั้งแต่วินาทีนี้ไป โชคดีนะลูกเอ๋ย ลูกเอ๋ย เด็กน้อยผู้มีบุญคนใด ที่จิตของเจ้าเลือกถวายดอกบัวสีชมพูแด่แม่ จงวางความกังวลในใจลงก่อน แล้วตั้งใจฟังแม่นะ คำทำนายที่เจ้าจะได้ยินต่อไปนี้ อาจารย์ป๊อปศิษย์ของแม่ ได้ทำการตั้งจิตอธิษฐานเปิดไพ่เสี่ยงทาย และได้รวบรวมเรียบเรียงข้อความจากหน้าไพ่ทั้งหมด ฝากให้แม่นำมาถ่ายทอดบอกกล่าวแก่เจ้าด้วยเสียงนี้ ขอให้เจ้ามองมาที่ไพ่สามใบแรกที่อาจารย์ป๊อปได้เปิดไว้ตรงหน้า ไพ่ใบที่เจ็ดสิบหก แอบมองในห้องสมุด ไพ่ใบที่ยี่สิบเอ็ด จับชู้คาเตียง และไพ่ใบที่แปดสิบเก้า อารมณ์แปรปรวน จากหน้าไพ่เหล่านี้ อาจารย์ป๊อปบอกแม่ว่า พื้นดวงและนิสัยลึกๆของเจ้า เจ้าเป็นคนช่างฝัน อ่อนไหว และมีความรักที่บริสุทธิ์เหมือนวัยรุ่นในไพ่ใบที่เจ็ดสิบหก เจ้ามักจะเก็บรายละเอียดคนรอบข้างเก่ง ช่างสังเกต แต่ข้อเสียคือ เจ้ามักจะเก็บเอาคำพูดเล็กๆน้อยๆของคนอื่น มาคิดมากจนบั่นทอนจิตใจตัวเอง ในสถานการณ์ปัจจุบัน อาจารย์ป๊อปเห็นความทุกข์ที่ซ่อนอยู่ในใจเจ้าชัดเจนเหลือเกิน จากไพ่จับชู้ใบที่ยี่สิบเอ็ด ไม่ว่าเจ้าจะโสดหรือมีคู่ เจ้ากำลังตกอยู่ในวังวนของความหวาดระแวง ใช่หรือไม่ เจ้ากำลังสงสัยว่ามีใครบางคนกำลังหักหลังเจ้า ปิดบังความลับ หรือแทงข้างหลังเจ้าอยู่ ความรู้สึกนี้มันกัดกินใจ จนเจ้ากินไม่ได้นอนไม่หลับ ซึ่งมันส่งผลให้เกิดสภาวะตามไพ่ใบที่แปดสิบเก้า คือเจ้าควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้เลย เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย บางทีก็อยากจะอาละวาดให้มันจบจบไป แต่บางทีก็กลับมานั่งร้องไห้คนเดียว การงานของเจ้าช่วงนี้จึงรวนไปหมด ไม่มีสมาธิทำงาน จ้องแต่โทรศัพท์รอข้อความ หรือคอยจับผิดคนรอบข้างจนเสียงานเสียการ ส่วนการเงิน เจ้ามักจะเสียเงินไปกับการซื้อความสุขชั่วคราวเพื่อประชดชีวิต หรือหมดเงินไปกับการเปย์คนอื่น เพื่อให้เขารัก แต่เขาก็กลับมองไม่เห็นค่า อาจารย์ป๊อปฝากคำเตือนพิเศษจากหน้าไพ่มาถึงเจ้านะ ให้เจ้ากลับไปดูที่ห้องนอน หรือใต้เตียงนอนของเจ้าเดี๋ยวนี้เลยนะ ตามหน้าไพ่ใบที่ยี่สิบเอ็ด ใต้เตียงของเจ้ามีของรกรุงรังยัดไว้ หรือมีฝุ่นจับหนาเตอะใช่หรือไม่ และให้ไปดูที่กระจกในห้องนอนว่ามีรอยร้าวหรือมัวหมองไหม สิ่งเหล่านี้แหละลูกเอ๋ย คือพลังงานลบที่สะท้อนความแตกแยก ทำให้ความสัมพันธ์ร้าวฉาน นอนหลับก็ฝันร้าย สะดุ้งตื่นกลางดึก สิ่งที่แม่ถ่ายทอดจากอาจารย์ป๊อปนี้ มันตรงกับความทุกข์ในใจเจ้าหรือไม่ หากตรงให้พิมพ์บอกแม่มาว่า ลูกขอน้อมรับพร หรือพิมพ์สาธุ เพื่อเป็นการระบายความอัดอั้นตันใจออกมา ลูกเอ๋ย แม่รู้นะ ว่าการต้องทนอยู่กับความหวาดระแวง การไม่รู้ความจริง หรือการถูกคนรักหักหลัง มันเจ็บปวดแค่ไหน หากเจ้ากำลังสับสนว่าควรจะไปต่อ หรือควรจะพอแค่นี้ หรืออยากรู้ธาตุแท้ของคนที่เจ้าสงสัย อย่าเดาเองให้ฟุ้งซ่านเลยลูก อาจารย์ป๊อปศิษย์ของแม่ ท่านเชี่ยวชาญเรื่องการดูดวงความรัก และแก้กรรมสัมพันธ์ ประสบการณ์ช่วยคนมามากมาย การันตีด้วยรีวิวจากลูกดวงที่ได้ชีวิตใหม่กลับคืนมา หากเจ้าอยากได้คำปรึกษาแบบพี่น้อง อยากระบายสิ่งที่อัดอั้น และอยากรู้วิธีแก้ไขที่ตรงจุด สามารถคุยกับอาจารย์ป๊อปได้ ให้เจ้าดูวิธีติดต่อที่ชื่อคลิป หรือกดไปที่หน้าช่องแล้วจิ้มลิงก์ที่อาจารย์ป๊อปปักหมุดไว้ ไปเถิดลูก อาจารย์ป๊อปรอที่จะช่วยเช็ดน้ำตาให้เจ้าอยู่นะ เอาล่ะ ทีนี้ตั้งสติให้ดี อาจารย์ป๊อปได้เปิดไพ่อีกสามใบ เพื่อทำนายอนาคตให้เจ้าแล้ว ไพ่ที่ขึ้นมาคือ ไพ่ใบที่สามสิบสี่ ตระหนี่หวงของ ไพ่ใบที่แปดสิบสาม พิธีแต่งงาน และไพ่ใบที่สิบสอง ให้เลือด อาจารย์ป๊อปฝากแม่มาบอกข่าวดีแก่เจ้าว่า หากเจ้าผ่านพ้นมรสุมอารมณ์ช่วงนี้ไปได้ อนาคตข้างหน้ามีความมั่นคงรออยู่จากไพ่พิธีแต่งงาน สำหรับคนโสด เจ้าจะเลิกวิ่งตามความรักแบบเด็กๆ เจ้าจะเริ่มรักตัวเองมากขึ้น หวงแหนคุณค่าของตัวเองตามไพ่ใบที่สามสิบสี่ และนั่นจะดึงดูดคู่บุญ หรือคนที่จะเข้ามาเพื่อสร้างอนาคต สร้างครอบครัวกับเจ้าจริงๆ เข้ามาในชีวิต ส่วนคนมีคู่ ปัญหามือที่สามหรือความไม่เข้าใจจะคลี่คลาย เจ้าและคู่ครองจะหันหน้ามาคุยกัน และมีการวางแผนชีวิตคู่ที่จริงจังขึ้น อาจถึงขั้นมั่นหมายหรือแต่งงาน หรือร่วมหุ้นทำธุรกิจด้วยกัน แต่สิ่งที่อาจารย์ป๊อปกำชับให้แม่เตือนเจ้าคือ เรื่องสุขภาพ จากไพ่ใบที่สิบสอง ให้เลือด เจ้ามีเกณฑ์จะต้องเจ็บตัวเล็กน้อยจากของมีคม บาดเจ็บจากการทำสวย ศัลยกรรม หรือระบบเลือดลมในร่างกายแปรปรวน ประจำเดือนมาไม่ปกติ ให้ระวังเรื่องการใช้มีดพร้า หรือการขับขี่รถราในช่วงนี้ให้ดีนะ
และเหตุการณ์ที่เจ้าต้องเตรียมรับมือเร็วๆนี้คือ เจ้าอาจจะได้รับเชิญไปร่วมงานมงคล งานแต่งงาน หรืองานเลี้ยงสังสรรค์ ซึ่งในงานนั้นเจ้าจะได้พบปะผู้คนที่จะนำพาโอกาสดีๆมาให้ แต่ก็ต้องระวังการใช้จ่ายที่อาจจะบานปลายตามใจตัวเองเกินไป หากเจ้าอยากรู้ฤกษ์ยามที่ดีในการเจรจากับคนรัก หรืออยากรู้วิธีเสริมเสน่ห์ให้คนเมตตาแบบเฉพาะเจาะจง จงไปจองคิวดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์ป๊อปที่หน้าช่องเดี๋ยวนี้นะ สุดท้ายนี้เพื่อให้คำทำนายดีๆบังเกิดผลโดยเร็ว ขอให้ลูกกดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นธรรมทาน กดติดตาม แล้วกดหัวใจ แล้วพิมพ์คำว่า ดวงเปิด ขอให้ปาฏิหาริย์แห่งความรักและความสุขจงบังเกิดแก่ลูกตั้งแต่วินาทีนี้ไป โชคดีนะลูกเอ๋ย
ลูกเอ๋ย ผู้มีบุญคนใดที่จิตของเจ้ามุ่งมั่นและเลือกถวายดอกบัวสีทองแด่แม่ จงวางภาระหนักอึ้งบนบ่าลงสักครู่ แล้วตั้งใจฟังแม่นะ คำทำนายที่เจ้าจะได้ยินต่อไปนี้ อาจารย์ป๊อปศิษย์ของแม่ได้ทำการตั้งจิตอธิษฐานเปิดไพ่เสี่ยงทาย และได้รวบรวมเรียบเรียงข้อความจากหน้าไพ่ทั้งหมด ฝากให้แม่นำมาถ่ายทอดบอกกล่าวแก่เจ้าด้วยเสียงนี้ ขอให้เจ้ามองมาที่ไพ่สามใบแรกที่อาจารย์ป๊อปได้เปิดไว้ตรงหน้า ไพ่ใบที่สามสิบแบกสมบัติ ไพ่ใบที่ยี่สิบเอ็ดผิดในกามหรือความลับแตก และไพ่ใบที่สิบเห็นผิดเห็นถูกหรือสังขารร่วงโรย จากหน้าไพ่เหล่านี้ อาจารย์ป๊อปบอกแม่ว่า พื้นดวงของเจ้าเป็นคนเก่ง เป็นยอดนักสู้ เจ้ามีความขยันและมีความรับผิดชอบสูงมาก ตามหน้าไพ่แบกสมบัติใบที่สามสิบ เจ้ามักจะเลือกที่จะแบกรับทุกอย่างไว้บนบ่าตัวเองคนเดียว ไม่ไว้ใจให้ใครทำแทน เพราะกลัวเขาทำได้ไม่ดีเท่าเจ้า แต่ในสถานการณ์ปัจจุบัน แม่เห็นความทุกข์ที่ซ่อนอยู่ภายใต้ความสำเร็จของเจ้า เจ้าหาเงินเก่ง มีทรัพย์สิน มีหน้ามีตา แต่เจ้ากลับไม่มีความสุขที่แท้จริงใช่หรือไม่ การงานและการเงินของเจ้าแม้จะดูดีในสายตาคนอื่น แต่เบื้องหลังเจ้าต้องเหนื่อยสายตัวแทบขาด ต้องคอยตามแก้ปัญหา หรือนำเงินไปอุดรอยรั่วที่เกิดจากความผิดพลาดของคนในครอบครัว หรือหุ้นส่วนที่เจ้าไว้ใจ และจากไพ่ใบที่ยี่สิบเอ็ด อาจารย์ป๊อปเห็นเรื่องที่ทำให้เจ้าเจ็บปวดลึกๆ เจ้ากำลังเผชิญกับการถูกหักหลัง หรือความลับที่ถูกเปิดเผยใช่ไหม อาจจะมีคนใกล้ชิด หรือลูกน้องบริวาร แอบทำเรื่องเสื่อมเสียลับหลังเจ้า แอบยักยอกเงิน หรือนำความลับทางธุรกิจของเจ้าไปบอกคู่แข่ง ทำให้เจ้ารู้สึกเหมือนโดนมีดกรีดกลางใจ ในเรื่องสุขภาพ ร่างกายเจ้ากำลังฟ้องว่ารับภาระไม่ไหวแล้วลูกเอ๋ย ตามภาพไพ่ใบที่สิบโครงกระดูก และใบที่สามสิบเจ้ามีอาการปวดหลังเรื้อรัง ปวดบ่าไหล่ร้าวลงขา เหมือนมีหินทับที่คอตลอดเวลา และให้ระวังโรคเกี่ยวกับกระดูกสันหลัง หรือหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทให้ดี อย่าฝืนร่างกายไปมากกว่านี้เลยลูก อาจารย์ป๊อปฝากคำเตือนพิเศษจากหน้าไพ่มาถึงเจ้า ให้เจ้ากลับไปดูที่ห้องนอน หรือห้องทำงานของเจ้าเดี๋ยวนี้เลยนะ ตามหน้าไพ่ใบที่ ยี่สิบเอ็ด ให้ลองก้มดูใต้เตียงนอน หรือตามซอกตู้เก็บของ มีของที่ไม่ใช่ของเจ้าไปซุกซ่อนอยู่ หรือมีฝุ่นจับหนาเตอะจนเป็นก้อนใช่หรือไม่ และให้ไปดูที่ตู้เซฟ หรือลิ้นชักเก็บเงิน ว่าวางอยู่ในมุมอับที่มืดทึบเกินไป หรือมีของวางทับถมจนเปิดยากไหม รีบไปจัดระเบียบทำความสะอาดให้โปร่งโล่งเสีย เพราะมันคือจุดบอดฮวงจุ้ยที่ทำให้เงินทองเจ้าเข้าแล้วออกหมด เก็บไม่อยู่ และทำให้บริวารคิดไม่ซื่อ สิ่งที่แม่ถ่ายทอดจากอาจารย์ป๊อปนี้ มันตรงกับความเหนื่อยยากในใจเจ้าหรือไม่ หากตรงให้พิมพ์บอกแม่ว่า ลูกขอน้อมรับพร หรือพิมพ์จริง เพื่อเป็นการปลดปล่อยความอัดอั้นนี้ออกไป ลูกเอ๋ย หากเจ้าเหนื่อยเหลือเกินกับการแบกโลกทั้งใบ อยากรู้วิธีตัดกรรมเรื่องบริวารหักหลัง หรืออยากจัดฮวงจุ้ยโต๊ะทำงาน ห้องนอน เพื่อแก้เคล็ดให้เงินอยู่ติดกระเป๋า อย่ามัวแต่ลองผิดลองถูกเลยลูก อาจารย์ป๊อปศิษย์ของแม่ ท่านเชี่ยวชาญเรื่องการปรับดวงธุรกิจ และการแก้เคล็ดเฉพาะบุคคล ประสบการณ์ช่วยเจ้าของกิจการมามากมาย การันตีด้วยรีวิวและความสำเร็จที่จับต้องได้ หากเจ้าอยากได้ที่ปรึกษาที่รู้ใจ อยากวางแผนชีวิตให้รวยแบบไม่เหนื่อยฟรี สามารถคุยกับอาจารย์ป๊อปได้ ให้เจ้าดูวิธีติดต่อที่ชื่อคลิป หรือกดไปที่หน้าช่อง แล้วกดที่ลิงก์ที่อาจารย์ป๊อปปักหมุดไว้ ไปเถิดลูก อาจารย์ป๊อปรอที่จะช่วยแบ่งเบาภาระให้เจ้าอยู่นะ เอาล่ะ ทีนี้สูดลมหายใจเข้าลึกๆ อาจารย์ป๊อปได้เปิดไพ่อีกสามใบ เพื่อทำนายอนาคตอันสดใสให้เจ้าแล้ว ไพ่ที่ขึ้นมาคือ ไพ่ใบที่ ห้าสิบเอ็ด ความสำเร็จ ชัยชนะ ไพ่ใบที่ เจ็ดสิบเก้า แม่ของบ้าน ความอุดมสมบูรณ์ และไพ่ใบที่ หกสิบแปด เจ็บอุบัติเหตุ สุนัขกัด อาจารย์ป๊อปฝากแม่มาบอกข่าวดีที่สุดแก่เจ้าว่า ความเหนื่อยยากของเจ้ากำลังจะสิ้นสุดลงแล้ว ฟ้าหลังฝนกำลังจะเปิดกว้าง จากไพ่ความสำเร็จใบที่ ห้าสิบเอ็ด ใครที่รอคอยชัยชนะ ชื่อเสียงหรือการเลื่อนขั้น เจ้าจะได้ยืนถือถ้วยรางวัลแห่งความสำเร็จสมใจ หุ้นที่เคยติดดอยจะพุ่งขึ้น ธุรกิจการงานจะโดดเด่นเหนือคู่แข่งจนเป็นที่จับตามอง การเงินจะกลับมาเฟื่องฟู มีกินมีใช้เหลือเฟือ ตามไพ่แม่ของบ้านใบที่ เจ็ดสิบเก้า เจ้าจะมีความสุขกับการกิน การเที่ยว และการดูแลคนรอบข้างได้อย่างเต็มที่ แต่สิ่งที่อาจารย์ป๊อปกำชับให้แม่เตือนเจ้าเป็นพิเศษ คือเรื่องอุบัติเหตุตามไพ่ใบที่ หกสิบแปด สุนัขกัด ในช่วงที่ดวงกำลังขึ้นนี้ ให้ระวังความซุ่มซ่ามเดินชนนั่นชนนี่จนฟกช้ำดำเขียว หรือให้ระวังสัตว์เลี้ยงที่มีเขี้ยวเล็บ เช่นหมา แมว จะทำร้ายให้เจ็บตัวแบบไม่คาดฝัน และระวังคนขี้อิจฉาที่จะมาแว้งกัดเจ้าลับหลัง และเหตุการณ์ที่เจ้าต้องเตรียมรับมือเร็วๆนี้ คือเจ้ามีเกณฑ์จะได้ไปร่วมงานฉลอง หรือการกินเลี้ยงสังสรรค์แห่งความสำเร็จ แต่อาจจะมีการกระทบกระทั่งกันเล็กน้อยในวงเล่า หรือวงสนทนา ขอให้เจ้ามีสติ อย่าประมาท หากลูกอยากรู้วิธีรักษาความสำเร็จนี้ให้อยู่กับเจ้าไปนานๆ หรืออยากรู้ว่าจะแก้เคล็ดเรื่องอุบัติเหตุอย่างไรให้แคล้วคลาด จงไปจองคิวดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์ป๊อปที่หน้าช่องเดี๋ยวนี้เลย สุดท้ายนี้เพื่อให้คำทำนายดีๆ บังเกิดผลโดยเร็ว ขอให้ลูกกดแชร์คลิปนี้เป็นธรรมทาน กดติดตาม แล้วกดหัวใจ แล้วพิมพ์คำว่า ดวงเปิด ขอให้ปาฏิหาริย์แห่งความสำเร็จและความร่ำรวย จงบังเกิดแก่ลูกตั้งแต่วินาทีนี้ไป โชคดีนะลูกเอ๋ย